ถ้าเราจะกล่าวถึงสงครามไม่ว่าจะเป็นสงครามครั้งไหนผมว่ามันมีแต่ความหดหู่และความสยดสยองใช่ไหมครับรวมไปถึงโศกนาฏกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นกับฝ่ายทหารและพลเรือนเองด้วย ใน อี พี นี้ครับผมก็ได้ไปค้นเจอเกี่ยวกับเรื่องราวเรื่องหนึ่งมาเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับสงครามนานกิงครับซึ่งสงครามครั้งนั้นเนี่ยเป็นสงครามที่ญี่ปุ่นรบกับจีนนั่นเองแต่มันมีความน่าหดหู่อยู่ในเรื่องราวเรื่องนี้ครับ ซึ่งเรื่องราวเรื่องนี้นะครับมันเกิดขึ้นช่วงสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่สองโดยมีทหารญี่ปุ่นสองนายครับเขาแข่งกันฆ่าใช่ครับเขาแข่งกันฆ่าชาวจีน เป็นจำนวนร้อยศพด้วยกันโดยมีแค่ไวน์หนึ่งขวดเนี่ยเป็นของเดิมพันครับเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยถือเป็นโศกนาฏกรรมอันโหดร้ายและน่าหดหู่อย่างยิ่งเลยโดยเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามรับชมกันได้ครับ